สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ประจำวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม 2567 ค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ ที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละ 2 คู่นะ แต่ก่อนที่เรานะคะจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC อิงดาวนะก็ขอฝากสมาชิก FC ค่ะ นี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ค่ะ กด Subscribe นะช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันละกันสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวแล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้นะทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกของเราก็เจ้ากันไปนะคะ เพราะว่าอิงดาวจัดให้ไว้ 2 คู่ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างมันโมพบกับทางด้านการาตาสลายคู่นี้นะเป็นทางด้านมันโมที่เป็นฝ่ายนะคะจบลงที่ผลสกอร์เสมอไปที่2-2 ก็รับทรัพย์กันไปสำหรับคู่แรกของเราเนาะส่วนคู่ที่2นะคะเป็นคู่ระหว่าง PAOK ซาโรนิกาพบกับทางด้านเฟเรวารซี่คู่นี้อิงดาวให้เลือกเชียร์ไปที่ด้านเฟเรวารซี่ผลสกอร์จบลงนะคะตายอย่างเขียดเลยเพราะว่าโดนทางด้าน PAOK ซาโรนิกากดเอาชนะไปถึง5-0 เท่ากับว่าคู่ที่2ของเราก็เสียกันไปถือว่าเข้าคู่เสียคู่ก็เจ้ากันไปนะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะอันนี้นะคะต้องบอกได้เลยว่าเป็นช่องที่เด็ดบอกต่อที่เมื่อวานนี้อิงดาวจัดไว้ให้3คู่คู่แรกที่อิงดาวนะคะจัดไว้ให้นะเป็นคู่ระหว่างปอโต้พบกับทางด้านมิเทแลนด์อิงดาวให้เลือกเชียร์ไปทางด้านปอโต้ผลสกอร์จบลงปอโต้ก็ชนะไป2-0ก็รับทรัพย์ส่วนคู่ที่2เป็นคู่ระหว่างสลาเวียปาพบกับทางด้านอันโดเรตคู่นี้นะคะ อิงดาวให้เลือกเชียร์ไปที่ทางด้านสลาเวียปาร์คผลสกอร์จบลงนะสลาเวียปาร์คนะคะพ่ายท้าแพ้กับทางด้านอันโดเรตไปที่2-1คู่ที่2ของเราก็เสียส่วนคู่สุดท้ายให้เลือกเชียร์ไปที่ด้านโบโรกิมพบกับทางด้านเบสไตคู่นี้โบโรกิมกดเอาชนะไปที่2-1โบโรกิมก็รับทรัพย์กันไปเท่ากับว่าทางหน้าช่องทีเด็ดบอกต่อนะคะที่เมื่อวานนี้อิงดาวจัดมาให้3คู่เข้าไป2เสียแค่1ก็ยังสามารถไปต่อกันได้นะสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปกดติดตามอิงดาวก็ฝากให้เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้ด้วยเรากันค่ะวันนี้ไม่ได้มาทำนะคะสรุปผลให้ทาง หน้าช่องให้เนาะเนื่องจากติดธุระเมื่อเช้านี้นะคะก็ต้องขอกราบขออภัยแต่ยังไงอิงดาวมาสรุปผลให้อย่างแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่า2คู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ประจำวันศุกร์ที่13ธันวาคม2567นะคะก็เป็นบอลนะคะนี่เลยค่ะ <coughs> คู่แรกเป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน2เป็นคู่ระหว่างคาสรูพบกับทางด้านจอห์นเรกันเบิร์กคู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาของบ้านเราคู่ที่2นะคะก็เป็นบอลลาลิกาสเปน2เป็นคู่ระหว่างอเมเรียพบกับทางด้านมิราเดสคู่นี้เตะกันในเวลา 2:30 ตามเวลาของบ้านเราเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างคาสรูค่ะอยู่ในอันดับที่ 9 ของตารางแต่เปิดสนามรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างจอห์นเรกันเบิร์ตนะ ที่อยู่ในอันดับที่ 18 ของตารางค่ะเกมนี้เตะกันที่สนาม BB Bank White Park เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะคะต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมา 5 นัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอไป 3 แล้วก็ยังไม่เคยแพ้ทางด้านทีมเยือนเลยนัดล่าสุดเจอกันมาเมื่อวันที่ 25 เดือนที่ 2 ปี 2023 ก็เป็นทางด้านคาสรูนะที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปที่1-0 กันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้านต้องบอกว่าเกมในบ้านทำผลงานได้ไม่ดี 5 นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยเป็นการเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัดล่าสุดนะคะสามารถนะ เสมอกับทางด้านเอาบวกมาที่1-1 ส่วนทางด้านนะคะทีมเยือนค่ะอย่างจอห์นเลกเบิร์ผลงานโดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าเกมนอกบ้าน 5 นัดหลังสุดก็ทำผลงานได้ไม่ดี เพราะว่ายังไม่สามารถชนะใครเลยเป็นการเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 แต่นัดล่าสุดจบลงที่ผลสกอร์ เสมอกับทางด้านไอทักบาวชวายมาที่0-0 แล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างจอห์นเลกเบิร์พวกเขามาในระบบ 4-4-2 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างคาสรูก็มาในระบบ 4-2-3-1 เดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่ก็เปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้นะคะเป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะคะอย่างคาสรูค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคานะคะมาต่อค่ะที่เรทราคาลูกควบลูกครึ่งนะคะ-10น้ำได้ไหลมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาลูกควบลูกครึ่ง-5ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างคาสรูเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 1.44 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 1.39 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา 1.44 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างคาสรูจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ายังค่อนข้างจะยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างจอห์นเลกเบิร์ตค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้นะคะทั้งเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันเปิดเรทราคาน้ำมาเท่ากันเลยที่เรทราคา 6.20 แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านทีมเยือนอย่างจอห์นเลกเบิร์ตจะสามารถทำกำไรได้ในเกมนี้ค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนะตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 4.40 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทส่วนนอกในการเทียบเรทราคาเสมอแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 4.47 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลลงมาที่เรทราคา 4.40 แบบนี้โอกาสที่ทั้ง2ทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลเปลี่ยนไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยนะคะสำหรับคู่แรกค่ะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาน้ำที่ค่อนข้างเปิดมาค่อนข้างจะสูงมากแบบนี้ยังไงเกมนี้อาจจะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลที่มีโอกาสที่จะชนะเสมอแล้วก็แพ้ถ้าในเมื่อมันจะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลจริงๆยังไงอิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างจอห์นเลกันเบอร์เลยละกันค่ะเดี๋ยวเรานำมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่2กันเลยดีกว่านะคะ คู่ที่2ค่ะที่วันนี้นะอิงดาวนะคะหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ก็เป็นคู่ระหว่างนะคะอเมเรียพบกับทางด้านมิราเดสเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ข้อมูลสถิตินะคะของทั้ง2ทีมนี้นะคะที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างอเมเรียค่ะอยู่ในอันดับที่3ของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างมิราเดสที่อยู่ในอันดับที่2ของตารางค่ะเกมนี้เตะกันที่สนามนะคะ UD อเมเรียสเตเดียมนะคะต้องบอกว่านะคะผลงานค่ะของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมา5นัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้3นัดเสมอไป2และก็ยังไม่เคยแพ้ทางด้านทีมเยือนอย่างมิราเดสเลยนะผลงานนะคะในนัดล่าสุดที่เจอกันมาเมื่อวันที่ 21 เดือนที่ 2 ปี 2022 ค่ะก็เป็นทางด้านอเมเรียนะที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปที่2-1 ค่ะส่วนฟอร์มนะคะของทางด้านเจ้าบ้านเกมในบ้านช่วงหลังทำผลงานได้ดีค่ะเพราะสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดรวดติดต่อกันเลยทีเดียวของทางด้านเจ้าบ้านอย่างอเมเรียส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างมิราเดสผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าเกมนอกบ้าน 5 นัดหลังสุดก็ถือว่ายังทำผลงานเอาแน่นอนค่อนข้างที่ยากอยู่เพราะว่าสามารถเก็บชัยชนะไปได้2นัดเสมอไป3แต่2นัดล่าสุดคว้าชัยชนะมาได้ทั้ง2นัดติดต่อกันด้วยแล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างมิราเดสพวกเขามาในระบบ 4-2-3-1 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างอเมเรียก็มาในระบบ 4-3-3 เดี๋ยวเรานะ ไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้นะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างอเมเรียค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา1ลูกลบ5น้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาครึ่งควบลูกขาวค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างอเมเรียเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 1.63 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้านแล้ว เรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 1.53 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลขึ้นที่เรทราคา 1.63 แบบนี้โอกาสที่ด้านเจ้าบ้านอย่างอเมริกาจะสามารถทำกำไรในเกมนี้นะมองว่ายังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างมิราเดสค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 5.00 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 5.20 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา 5.00 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างมิราเดสจะสามารถทำกำไรได้ในเกมนี้มองว่าก็มีความเป็นไปได้ ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนะตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 3.70 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.61 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะค่อนข้างนะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา 3.70 แบบนี้โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลเปลี่ยนไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับนะคะคู่ที่2ค่ะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาน้ำที่ค่อนข้างที่จะไหลลงมาแบบนี้ยังไงเกมนี้ถ้าทางด้านเจ้าบ้านอย่างอเมริกาจะชนะอาจจะชนะไม่เกินแต้มต่อยังไงอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างมิราเดสเลยแล้วกันค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะว่าสองคู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอก V1 นะอิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ 2คู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ประจำวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม 2500 นะคะ 67 ค่ะคู่แรกค่ะอิงดาวนะขอเลือกเชียร์นะไปที่ทางด้านนะคะนี่เลยค่ะทีมเยือนนะอย่างจอห์นเรกันเบิร์กค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาครึ่งควบลูกนะคะแล้วก็ติดไปนวมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยนะสำหรับคู่แรกของเรานะคะแล้วก็คู่ที่2อิงดาวขอกลับขออภัยเลือกจิ้มไปที่เรทราคาลูกควบลูกครึ่งนะคะนี่เลยค่ะสำหรับคู่แรกแล้วก็ติดไปนวมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยแล้วส่วนคู่ที่2นะคะเลือกจิ้มไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างมิราเดสค่ะเลือกจิ้มนะไปที่เรทราคา1ลูกแล้วก็ติดไปนวมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยเช่นเดียวกันกับคู่แรกกันเลยทีเดียวแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้นะอิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้สำหรับสมาชิก FC ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก FC ค่ะนี่เลยนะคะ ฝากเข้าไปค่ะกดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด Subscribe นะคะที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันนะกันสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวแล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะทัศนะบอลค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้เป็นเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นอิงดาวจะอ้างอิงจากเรทราคาน้ำซะเป็นส่วนใหญ่ถ้าสมาชิก FC ท่านใดมีความเห็นต่างสามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลเปลี่ยนไปยังไง แล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยนะคะ สำหรับนะคะสมาชิก FC นะท่านใดนะที่สนใจอยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 หรือแม้แต่จะเป็นช่องทีเด็ดบอกต่อของอิงดาวแล้ว ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามนะคะ เรื่องฟุตบอลกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวได้ เพราะว่าอิงดาวมีกลุ่ม VIP ด้วยในกลุ่ม VIP นะคะก็จะจัดทีเด็ดนะคะ รวม 5 ดาวให้สำหรับสมาชิก FC ได้นำไปต่อยอดสร้างรายได้ได้อย่างแน่นอนค่ะ อันนี้นะคะคือทีเด็ด 5 ดาวนะคะ ประจำวันนี้ต้องบอกได้เลยนะคะว่าประจำวันนี้นะคะ ที่เหล่าบรรดาระดับเซียนนะคะ ชั้นนำแนวหน้าของประเทศไทยจัดไว้ให้สมาชิก FC นะสามารถนำไปแยกเต็งเน้นตึงได้เลย ถ้าสนใจอยากได้นอกเหนือจากทีเด็ด 5 ดาวที่อิงดาวมีจัดไว้ให้ในวันนี้นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามเรื่องฟุตบอลกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวได้เลยที่ @ing688 หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้เลยค่ะ แล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสรุปนะคะ ผลงานของทีเด็ด 5 ดาวให้สำหรับสมาชิก FC ได้รับชมอย่าลืมติดตามรับชมนะคะ กันจนจบคลิปเลยนะจ๊ะอ่ะโอเคค่ะ วันนี้นะคะอิงดาวนะก็ต้องขอตัวลาไปแล้วก็ขอขอบคุณนะคะสมาชิก FC ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ โชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ